สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ
มาครับมาครับวันนี้ผมพามารีวิวนะเป็นกระบะนะครับสี่ประตูยกสูงของค่ายโตโยต้านะครับที่ลูกค้าหลายๆคนตามหากันบ้างนะครับนะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะ พรีรันเนอร์ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับรุ่นย่อยเป็นตัว Mid นะตัว Mid ก็คือตัวรองท็อปนะครับรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะครับกับสนนราคานะอยู่ที่นะ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นลูกค้า ห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะได้รถพรีรันเนอร์กระบะสี่ประตูยกสูงแบบนี้เอาไปใช้งานกันเลยนะใครสนใจอยู่ รีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สาม นะครับผมมาลิกและทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะเน้นย้ำซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมแล้วนะเครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้แล้วด้วยนะใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะคันนี้นะครับเลขมาเยอะหน่อยนะ สองแสนห้าหมื่น นิดๆนะครับแล้วก็ตัว คานด้านหน้านะผมบอกแจ้งก่อนว่าคานด้านหน้ามีผ่านการไลฟ์มานะครับการ มีชนมาบ้างนิดนึงนะมีการฉลับมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ชนหนักมากนะไม่ได้ชนหนักมากนะครับนะใครรับได้กับราคานี้นะปียี่สิบนะครับปกติก็จะขายอยู่ประมาณห้าสิบกลางๆนะห้าสิบห้านะหรือว่า เกือบเกือบหกสิบแล้วนะห้าสิบห้า ห้าสิบแปดนะครับนะกับคันนี้แค่ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะลูกค้านะครับนะที่ขายไปนะครับรถสวยๆนะที่ขายไปนะครับปี ต่ำกว่านี้นะปีต่ำกว่านี้นะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่เยอะหน่อยนะครับนะไม่ สองแสนห้าหมื่น แต่ว่าได้ราคานี้เลยสวยๆงามๆกับ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะพรีรันเนอร์เคยขายประมาณห้าสิบปลายๆห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะประหยัดมาก็ แปดหมื่น เก้าหมื่น แล้วนะครับนะสวยๆงามๆนะครับพรีรันเนอร์เลย นะครับให้เดินดูนะเดินดูรอบคันก่อนนะครับดูรอบคันก่อนนะตัวแม็กพรีรันเนอร์แบบนี้นะครับ นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ มิตรนะครับ นะคัสซีสวยๆงามๆดำๆเดิมๆเลยนะครับกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะครับ นะไฟเลขสามอยู่ครบสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ พาเดินดูรอบคันก่อนนะครับแล้วก็เปิดฝาเครื่องดูกันนะครับเปิดฝาเครื่องดูกัน นะเปิดฝาเครื่องดูกัน นะขออนุญาตเปิดฝาเครื่องด้านหน้าให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ นะโอเค นะ โอเคนะครับด้านหน้านะฝา มีการทำสีมาลูกค้านะนี่นะลูกค้าจะเห็นว่าฝามีร่องรอยทำสีมานะครับ แบบนี้นะเงาเงาเนี่ยดูนะครับมีร่องรอยการแกะการไขตรงนี้นะครับเห็นไหมลูกค้านี่เป็น ถ้ามันไม่แกะไขนะครับตรงนี้มันจะไม่มี ร่องรอยเลยมันจะเป็นสี เหมือนเหมือนเหมือนกันทั้งน็อตเลยนะครับแต่ตรงนี้หัวน็อตมันมีการแกะการไขนะ แล้วก็นะครับแก้มด้านนี้นะครับเป็นยังไง นะครับก็มีร่องรอยการแกะการไขเหมือนกันนะมันมีสีหลุดสีลุ่ยตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมลูกค้ามีสีหลุดตรงนี้นะ มีร่องรอยการแกะการไขเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ดู ตัวคานด้านนี้นะครับเหมือนกัน นะครับนะคานด้านนี้นะครับ มีการเปลี่ยนมานะลูกค้านะครับแต่ว่าดูตัวเครื่องด้านล่างนะครับ นะไม่ได้ชนหนักถึงด้านล่างนะดูนะครับให้ดูนะครับด้านล่างยังดำๆนะครับเหมือนเดิมเลยคานเนี่ย ตรงนี้นะครับ ไม่ได้หนักนะ ไม่ได้ชนหนักถึงตัวเครื่องนะครับลูกค้าดูตัวเครื่องเดินนิ่งๆปกติปกติแบบนี้เลยนะครับ นี่นะพรีรันเนอร์นะครับ นะใครสนใจนะเข้ามาเดินดูรถกันก่อนได้นะเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะครับนะ ถ้าอ่าดูจากรีวิวผมแล้วนะครับนะอ่าสงสัยอยู่ตรงไหนลูกค้าเข้ามาดูรถได้เห็นไหม ตรงนี้คานด้านหน้ามีร่องรอยการแกะการไขมาเห็นไหมน็อตมีขยับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้แต่ว่า ไม่ได้ ไม่ได้บิดเบี้ยวเท่าไหร่นะเห็นไหมคานตรงนี้นะครับ นะ ไม่ได้ชนหนักมากนะครับลูกค้านะดูตัวแผ่นเพจยังอยู่ครบอยู่เลยนะแผ่นเพจยังอยู่ครบอยู่เลยไม่ได้ชนหนักถึงตรงนี้เลยนะครับนะแล้วเครื่องแบบเนี้ยนะครับสวยๆงามๆนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ แก้มด้านนี้ไม่ได้มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ดูตัวแบตเตอรี่ก็นะครับ นะฐานแบตเตอรี่ไม่มี ร่องรอยสนิมนะมีรอยคราบดินนิดหน่อยนะครับ ดูซิมีควันหรือเปล่า นะนิดหน่อยนะครับนะก็เอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนิดนึงก็ได้ลูกค้าก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ คันนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็ไปดูนะครับโดยรอบคันกัน นะครับปิดฝากระโปรงแล้วก็มาดูโดยรอบคันนะ นี่นะครับนะเป็นยางกู๊ดเยียนะครับนะยางกู๊ดเยียปีสองพันเท่าไหร่ ขอดูก่อนนะ ยางปีสองพันยี่สิบสามนะ ยางปียี่สิบสาม นะลูกค้ายางปียี่สิบสามมันเริ่มตื้นแล้ว มันเริ่มตื้นแล้วลูกค้าก็เอาไปเปลี่ยนยางสักหน่อยก็ได้นะ จะเอาไปใช้งานแบบมั่นคงชัวร์ๆก็ลูกค้าก็เอาออกไปเปลี่ยนยางสักหน่อยนะสี่เส้นก็ เท่าไหร่หมื่นประมาณนี้นะ นะครับนะก็ไปเปลี่ยนยางสักหน่อยนึงนะครับนะเพราะว่ายางมันปียี่สิบสามแล้วนะครับมันถึงรอบระยะเวลาแล้วนะครับนะแต่ว่าของเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนยางให้นะก็ขายรถตามสภาพแบบนี้นะราคานี้ถูกมากๆแล้วลูกค้านะครับ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับถูกมากๆแล้ว นะครับ นะฟังก์ชันภายในก็ดูเห็นไหมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับชิ้นแก้มตรงนี้เห็นไหมมีร่องรอยการแกะการไขนะครับ นะมีร่องรอยการแกะการไขนะ แล้วก็ตัวนะครับกระจกนะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแบบนี้นะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับออโต้นะหนึ่งบานฝั่งคนขับนะครับ เบาะพับมือนะครับเป็นเบาะผ้านะครับไม่ดูดซับความร้อนแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลยนะนี่แล้วก็ที่ผมบอกนะครับเลขไมล์เยอะนิดนึงนะเลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับแต่กระบะนะพรีรันเนอร์ยกสูงแบบเนี้ยเลขไมล์นะครับก็รถใช้งานอยู่แล้วนะรถเขาเช่าไปใช้งานอยู่แล้วนะครับนะแสดงว่าไมล์เยอะแบบเนี้ยก็คือรถมันใช้งานได้นะถ้ารถมันใช้งานไม่ได้ลูกค้าไมล์มันต้องน้อยกว่านี้นะไมล์หลักหมื่นอะไรแบบนี้นะแต่รถคันนี้ใช้งานได้นะมีตำหนิด้านหน้ามาแต่ว่ารถก็ใช้งานได้ปกติเห็นไหมลูกค้านะไมล์สองแสนกว่าๆเลยนะครับนี่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะครับนี่ดูนะครับมีใบรับประกันตรงนี้นะ ลูกค้าดูเข้าศูนย์นะครับอีกทีก็ สองแสน ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับตอนนี้ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ เนี่ยพวงมาลัย multifunction นะครับ นะแอร์เป็นระบบปรับมือนะตัวมิดนะครับได้กล้องถอยหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเดินหน้าหก speed นะครับ Eco Mode Power Mode มีมาให้แล้วครบๆนะเบรกมือเป็นตัวเบรก เบรกมือนะครับไม่ได้เป็นตัวเบรกไฟฟ้านะแล้วก็ก็ไม่อยู่ด้านบนนะครับไม่ได้มีร่องรอยฉีกขาดนะครับหรือว่ารอยลอกรอยดำรอยถลอกนะไฟติดทุกดวงนะครับแอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเลย นะแอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเลยนะครับนะแล้วก็ดูตัวด้านหลังกันต่ออ่ะเดี๋ยวดูให้ดึงกระดูกงูให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่ารถมัน มีตำหนิด้านหน้ามานะอ่ะลูกค้าแต่ตรงนี้ไม่ได้มีนะเห็นไหม เม็ดอาร์คสวยๆงามๆแบบนี้นะครับไม่ได้ชนหนักด้านข้างนะ ไม่ใช่ได้ชนหนักด้านข้างนะครับ นะ แล้วก็ประตู ดูนะประตูเดิมๆนะครับรอยซีลนะครับเหมือนเดิมเลย นะ เนี่ยด้านหลังเหมือนกันนะครับประตูเดิมๆนะครับ เบาะผ้าด้านหลังเหมือนกันนะหัวหมอนสามตำแหน่งนะครับ หัวหมอนสามตำแหน่งนะพร้อมที่วางแขนที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งตรงกลางแบบนี้เลยนะครับเบาะผ้าเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะเก็บทำความสะอาดนะครับสปาภายในภายนอกเต็มระบบให้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็นะดูชิ้นด้านท้าย เป็นไงด้านท้ายนะครับไม่ได้มีเห็นไหมเห็นไหม ไม่ได้มีร่องรอยการแกะการไขนะดูเม็ดอาร์คอยู่สวยๆงามๆครบๆแบบนี้นะถ้ามันไขตรงเนี้ยเม็ดอาร์คตรงเนี้ยมันจะโล้นแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่คมแบบนี้นะครับตัวขอบตรงเนี้ยกระบะ มันจะไม่คมแบบนี้นะแล้วก็ให้ดูคัสซีด้านล่างเป็นไง สวยงามอยู่นะ สินะไม่ได้ ไม่ได้ ก็ให้ดูอ่ะให้ดูตามนี้นะครับนะสวยงามนะคัสซี นะครับไม่มีบิบไม่มีเบี้ยวนะ นี่กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับกันชนด้านหลังนะอยู่ให้ครบครบแบบนี้เลย นะครับ ดูเปิดฝากระบะดูด้านหลังนะครับก็ฝาเดิมๆนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆโตโยต้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะ นี่สวยงามนะครับน้ำชิ้นเม็ดอาร์คนะครับ ดูฝาท้ายไม่มีการแกะการไขนะครับ นะฝาท้ายไม่มีการแกะการไขนะครับตรงนี้เหมือนกัน นะครับสวยๆงามๆเลย นะด้านท้าย นะดู นะสวยงามนะโอเคนะครับ โอเคอยู่นะ นะมีลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยที่ชมจอดอย่างเงี้ยมีลูกค้าเข้ามาดูนะเขากำลังตัดสินใจอยู่นะใครกำลังหาอยู่นะรีบตัดสินใจนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวติดจองนะครับก็จะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ นะครับนะเดี๋ยวจะติดลูกค้าท่านอื่นไปนะครับนะเพราะว่าอันนี้มีลูกค้ามาดูแล้วนะ นะครับมาดูสำเนาเล่มกัน นะสำเนาเล่มคันนี้นะเป็นรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะ จดทะเบียน สองห้าหกสาม นะจดตรงก็เชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเจ้าของอาคเนย์คาปิตอลนะ มือเดียวเท่านั้นนะลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่สองทันทีนะครับ นี่นะชิ้นท้ายก็ไม่ได้มีแกะไม่ไขนะครับฝั่งนี้ประตูนะแล้วก็ประตูฝั่งนี้เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ดูตัวน็อตตรงนี้ ไหมไม่ได้มีนะครับ โอเคนะครับสรุปให้อีกหนึ่งทีกับคันนี้นะครับนะ ตัวต่อภาษีมาให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไปต่ออีกทีพฤศจิกายนปีหน้าเลยนะพฤศจิกายนปีหน้านะครับนะสรุปให้อีกหนึ่งทีกับคันนี้นะ พรีรันเนอร์นะครับ คันนี้นะเป็นตัว Toyota Hilux Revo พรีรันเนอร์ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะรุ่นย่อยเป็นตัวมิดนะครับรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ ได้หน้าหมูป่าแบบนี้แล้วด้วยกับสนนราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทได้สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เอาไปใช้งานกันเลยนะใครกำลังหาอยู่รีบติดต่อมานะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สามนะครับผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเน้นย้ำซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมเครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้เราด้วยใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ